รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการตามตำนานเป็นรายการที่จะแสดงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่บุคคล หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย เรื่องราวที่เล่าขานแต่อดีตจะสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตความคิดและประเพณี จนก่อเกิดเป็นตำนาน ผ่านผู้ที่เป็นตำนานที่ยังคงมีลมหายใจอย่างพ่อรองเขามูลคดี และพิธีกรมากความสามารถอย่างน้องปิงปองสุขัญญภาโพธิรักษ์สองพิธีกรที่จะมาเล่าเรื่องราวและตามตำนานให้คุณได้รับชมไปพร้อมๆกันในรายการและตำนานในเทปนี้จะเป็นเรื่องอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อรองค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการตามตำนานค่ะ รายการที่ปิงปองและพ่อรองนะคะ จะมาเล่าขานถึงตำนานที่มีอยู่แล้วก็เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำนานอาหาร ตำนานสถานที่ ตำนานบุคคล อย่างครั้งที่แล้วซอยบุปผาสวรรค์สนุกมาก
อืมอืม ใช่แล้วล่ะลูก
ค่ะ
ถ้าให้พูดถึงเรื่องสมัยก่อนนะลูกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเพลงลูกทุ่งพ่อชอบมากเลย
ค่ะ
มีเวลาให้พ่อสักสามวันไหม
สามวันไม่พอค่ะพ่อ หนูไม่มีเวลาขนาดนั้น
เออ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรดี
ปองอยากรู้ไหมว่าประวัติความเป็นมาของลูกทุ่งน่ะเขามีมายังไง
อยากค่ะอยาก
ถ้าอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้พ่อมีประวัติความเป็นมาของวงการลูกทุ่งมาฝากเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับในช่วงเปิดตำนานครับ
เปิดตำนานเพลงลูกทุ่งรากเหง้าของความเป็นไทย เพลงลูกทุ่งที่เราได้ยินมาตั้งแต่จำความได้เพลงที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตสภาวะสังคมและวัฒนธรรมไทยที่มีท่วงทำนองคำร้องที่เป็นแบบแผนมีลักษณะเฉพาะตามแบบของเราเองซึ่งให้บรรยากาศของความเป็นลูกทุ่งโดยเฉพาะการร้องเอื้อนเอ่ยที่ต้องใช้ลูกคอในการขับร้อง
โอ้เวียงจันทน์แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี
คำว่าเพลงลูกทุ่งปรากฏครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยอาจารย์จำนงรังสิกุลเป็นผู้ประดิษฐ์คำนี้ขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นเราเรียกเพลงประเภทที่เราฟังนี้ว่าเพลงไทยสากล
ก่อนจะมีคำว่าลูกทุ่ง ตอนนั้นเรียกกันเพลงภูธร กับนครบาล จนมาตอนหลัง ก็จะมีเขาเรียกว่าเพลงตลาด กับเพลงผู้ดี เพลงผู้ดีก็คือเพลงลูกกรุง เพลงตลาดคือเพลงลูกทุ่ง เขาก็เปรียบเทียบเป็นอย่างนั้น มีการแจกแผ่นเสียงทองคำ พระราชทาน โดยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ทีนี้ก็ มีคนมาบัญญัติคำว่า เพลง ลูกกรุงลูกทุ่ง
ท่วงทำนองที่คุ้นหูเนื้อหาที่เข้าใจง่ายขับร้องโดยสำเนียงและลีลาการร้องที่ไม่เหมือนใครทำให้คนไทยที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามพอได้ฟังแล้วก็จะรู้สึกคล้อยตามและเห็นภาพเพราะเพลงลูกทุ่งคือรากเหง้าของความเป็นไทย
เป็นไงกันบ้างครับได้ฟังเรื่องที่มาและก็ความหมายกับเพลงลูกทุ่งกันแล้วโอ้โหรู้เรื่องไหมทีนี้สบายมากเลยศิลปินลูกทุ่งที่สร้างผลงานอันทรงคุณค่าในสมัยก่อนที่มีตำนานมีคนรู้จักมากมายหลายคนที่ดังๆสมัยนั้นก็มีคำรณ สัมบุญนานนท์ทองศรีวรนุชหรือสุรพลสมบัติเจริญคนนี้ละสำคัญมากลูกได้รับสมญาว่าราชาเพลงลูกทุ่งเลยนะลูกนะเพราะในยุคของสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่ลูกทุ่งเฟื่องฟูมากที่สุดก็ว่าได้เพลงลูกทุ่งที่สุรพลร้องไว้มีผลงานดังๆอย่างเช่นน้ำตาจ่าโทเดือนหงายริมโขงเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ฟังอย่างแน่นอนครับ
โหปองเองก็เคยฟังนะคุณผู้ชมน้ำตาจ่าโท
อืม
เคยได้ยินอยู่ค่ะพ่อแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำไมเราไม่ค่อยเห็นว่ามีวงดนตรีลูกทุ่งเลยคะหรือว่าคนสมัยนี้เขาไม่ค่อยฟังเพลงลูกทุ่งกันแล้วคะ
โอ้โห ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูกนะคืออย่างนี้เพลงลูกทุ่งเราเนี่ยเป็นรากเหง้าของความบันเทิงไทยเลยทีเดียวแต่พยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเพลงลูกทุ่งของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงของแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่ที่วิวัฒนาการในช่วงนั้นๆอย่างเช่นปัจจุบันเราก็จะรู้จักกันในนามของเพลงลูกทุ่งอินดี้
อ๋อ
<laughs> หนูเคยได้ยินไหมอย่างเช่นก้องห้วยไร่แซกชุมแพหรือแม้แต่ลำไยไหทองคำ
ค่ะ อ่ะอันนี้พอรู้จัก
รู้จักใช่ไหมแต่ทำนองก็อาจจะแตกต่างจากเพลงลูกทุ่งในอดีตที่เราเคยได้ยินกันมาแต่ลูกทุ่งแท้ๆก็ยังมีให้เราฟังอยู่นะลูกนะแต่มันก็เหลือน้อยมากเหลือน้อยมากจริงๆลูก
เพลงลูกทุ่งเนี่ยบอกถึง มีอะไรบ้างในประเทศไทยอะไรเกิดขึ้นข่าวดังๆอะไรก็แล้วแต่แต่ที่เป็นวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเพลงลูกทุ่งจะเอามาบันทึกไว้หมดพอมาสมัยนี้เพลงเขาไม่เรียกลูกทุ่งกันละเขาเรียกค่อนข้างเป็นฝรั่งพวกเพลงอินดี้คำว่าลูกทุ่งจริงๆก็มันจะเลือนหายไป ลูกทุ่งแท้ๆก็แต่งเพลงต้องมีสัมผัสสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสท่อนก็ต้องมีเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมาจากเพลงไทยเดิมไงการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันจะต้องมีการเอื้อนเอ่ย
อ๋อ นั้นอย่างนี้เพลงลูกทุ่งในสมัยก่อนเขาก็จะมีเนื้อหาทำนองที่ลึกซึ้งกินใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหใช่แล้วล่ะลูกเมื่อก่อนนี่นะใครจะเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งต้องเสียงดีมีลูกเอื้อนลูกคอชัดอย่างเพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยอย่างน้ำตาจาโทเนี่ยสิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา
โบราณท่านว่าบรรดาช้างสารงูเห่า อีกทั้งข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจ
เพราะมาก
ในสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะมาเป็นศิลปินลูกทุ่งน่ะมันยากมากๆเลยลูกนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับสมัยนี้หรอกลูก
หูแล้วฟังอย่างนี้ค่ะเพลงก็ร้องยากด้วยนะนั้นอย่างนี้เพลงลูกทุ่งมันพอนานๆไปมันจะห่างหายไปจากคนไทยไหมคะ
ปองเอ้ยพ่ออยากจะบอกปองว่าเพลงลูกทุ่งไม่มีวันที่จะห่างหายไปจากคนไทยได้หรอกลูกนะถึงแม้ว่าแนวของเพลงลูกทุ่งมันจะเปลี่ยนแปลกแหวกแนวไปบ้างก็ตามแต่แต่ยังไงก็จะยังอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปเพราะอะไร
ค่ะ
ถ้าหากวันใดคนไทยยังกินน้ำพริกผักต้มอยู่แล้วก็เพลงลูกทุ่งจะไม่มีวันห่างหายจากคนไทยแน่นอน
แต่เพลงลูกทุ่งนี่ผมขอฝากท่านไว้ว่าช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันรักษาเพลงลูกทุ่งอย่าให้มันหายไปจะเป็นเพลงรุ่นใหม่เพลงอะไรก็รับเขาได้ก็รับเข้าไปแต่อย่าทิ้งเพลงลูกทุ่งพี่น้องคนไทย ยังไงอย่าลืมรากเหง้าของเรา
อื้อฮือฟังอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ
อืม
คนไทยก็จะยังฟังเพลงลูกทุ่งกันต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยดีๆเนาะที่อยากจะให้อนุรักษ์กันค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเวลาของเราหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันไว้แป๊บหนึ่งค่ะพ่อกลับมาพบกับความสนุกกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
อ้าว อ๋อ อ๋อ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆวันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าราชาเพลงลูกทุ่งคือใครส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการและตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงของตามรอยสมุนไพรค่ะ เอ๊ะแต่มันเงียบๆไหมคะคุณผู้ชมคะ พ่อคะ
อืม
พ่อพ่อหลับไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โทษทีครับโทษทีโทษทีโอ้โหเมื่อคืนกว่าจะหลับเกือบเช้าน็อกเลยลูกเอ้ย้
พ่อ พ่อ โอ นอนไม่หลับเหรอคะพ่อ
<laughs> อืม
พ่อไม่ได้เป็นคนเดียวเพราะว่าหนูก็เป็นเหมือนกันเมื่อคืนก็กว่าจะนอนหลับนี่โหลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีผู้ใช้จริงแล้วก็ผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรมาพูดคุยกันค่ะในช่วงของตามรอยสมุนไพรค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กับผู้ใช้จริงค่ะคุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกอฟแหมมาก็ดีแล้วพ่อคุณเอ้ยผมนี่มีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับมันพอจะมีสมุนไพรไทยอะไรบ้างที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้
ครับ ครับสำหรับสมุนไพรที่ช่วยอาการนอนไม่หลับเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องแนะนำคุณผู้ชมทุกคนนะครับให้ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะครับ เริ่มจากการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นใครจะหาตัวช่วยตัวเองนอนหลับมากขึ้นนะครับ ผมก็มีสมุนไพรมาแนะนำทางด้านการแพทย์ทางเลือกนะครับ อาการนอนไม่หลับเนี่ยมักจะเกิดจากอาการที่มีไฟในร่างกายเยอะหรือว่าไฟสูงนะครับซึ่งดังนั้นสมุนไพรที่เราจะเลือกทานเนี่ยต้องเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับตัวแรกเลยก็คือจะเป็นมะระขี้นกนะครับ
อื ม ค่ะ
เนื่องจากมีฤทธิ์เย็นนะครับ ตัวที่สองเลยก็เป็นใบบัวบก ใบบัวบกนะครับ ก็มีคุณสมบัติเย็นเหมือนกันนะครับ ทานเข้าไปเนี่ยร่างกายจะรู้สึกสงบนะครับ นี่ก็เป็นสองตัวนะครับที่เราหาได้โดยทั่วไป
อืม อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกสรบัวหลวง เป็นสมุนไพรที่ผมอยากแนะนำมากๆ เนื่องจากออกฤทธิ์ได้ดีนะครับ มีคุณสมบัติช่วยเรื่องการบำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง ช่วยให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยสงบ เราจะพบได้บ่อยในพวกตำรับยาหอมยาลมต่างๆ ทำให้นอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นสมุนไพรที่เราสามารถหาได้นะครับ
อืมมีอีกไหมคะ
ครับผมถ้าจะพูดถึงสมุนไพรที่หาง่ายๆอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเก๊กฮวยนะครับ ซึ่งจะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นทำให้นอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โอ้ดีเลยจากนี้ไปพ่อจะได้นอนหลับกับเขาสักทีลูกเอ้ย
ค่ะ
ครับ
ว่าแต่สมุนไพรเยอะแยะอย่างนี้ไปหาซื้อที่ไหนกันอ่ะ
โหพ่อใจเย็นค่ะเราไม่ต้องไปเดินตลาดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าหาซื้อที่ไหนแต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณก๊อฟก่อนนะคะ
เออ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวได้มาพูดคุยกันอย่างน้อยก็ช่วยเรื่องอาการนอนไม่หลับแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ อืมใช่ โอ้โหสมุนไพรเยอะแยะแบบนี้จะไปหาซื้อจากไหนแล้วลูกเอ้ย
ไม่ต้องไปเดินตลาดหาซื้อแล้วค่ะพ่อ เพราะว่าเขามารวมกันอยู่ที่เดียวแล้ว เพราะถ้ามัวแต่ไปเดินตลาดหาซื้อเนี่ยไม่ได้กินแน่ๆค่ะวันนี้น้ำดื่มสมุนไพรโพชงค่ะพ่อ
เออใช่
เมื่อกี้เราพูดไปไม่กี่ชนิด
อืม
แต่อันนี้มี สามสิบสอง ชนิดเลยนะคะคุณผู้ชมช่วยดูแลในหลากหลายเรื่อง ทานแค่วันละ สิบซีซีเท่านั้นทานได้ทุกเพศทุกืวัยเลย
อ ม
จากคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าวัยทำงานแบบปองเนี่ยก็ทานได้เหมือนกัน ดูแลในหลากหลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหเอามาขนาดนี้แล้วก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาให้คุณผู้ชมค่ะพ่อ
ใช่ที่มาทั้งทีของดีแบบนี้ต้องมีโปรโมชั่นนะคุณผู้ชมแต่ว่าอะไรล่ะ
อ่ามาขนาดนี้แล้วจะบอกว่าราคาถูกมากจากราคาปกตินะคะขวดนี้เนี่ยไซส์ เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตรปกติเราขายอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย
โอ้
ให้แบบนี้มันน้อยไปมาตามตำนานทั้งทีค่ะเราแถมขวดเล็กไปด้วยขวดเล็กเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรราคาปกติขายขวดเล็กขวดเดียวเนี่ยก็หกร้อยแปดสิบแล้วค่ะพ่อสองอันเนี่ย
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบบาทค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ลดไปเป็นพันเลยนะคะพ่อเพราะฉะนั้นวันนี้ถูกมากใครที่สนใจค่ะรีบโทรมาเลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ product ผลิตภัณฑ์ก่อนก็ได้แต่จะบอกว่าถ้ามัวแต่พูดคุยก็จะไม่ทันเพราะว่า
อืม อ่า
ห้าสิบสายเท่านั้น
ห้าสิบสาย
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะพ่อ
โอ้โหโปรดีแบบนี้งั้นพ่อสั่งคนแรกเลยเอ้ยใครโทรให้พ่ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อคะใจเย็นหนูยังไม่ได้ปิดรายการเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันค่ะคุณผู้ชมให้คุณพ่อเดี๋ยวไปโทรสั่งโพชงของเรากันก่อนนะคะแล้วก็กลับมาในช่วงหน้าค่ะยังมีช่วงของนิทานก้อมจะมีนิทานอะไรสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันรอติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆวันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าราชาเพลงลูกทุ่งคือใครส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการและตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตามตำนานค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะเราก็มีละครอีสานหรือว่านิทานก้องของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นนิทานที่ให้ทั้งแง่คิดคติสอนใจมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยค่ะ
อืมอืม ครับแล้ววันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรจะโศกเศร้าหรือจะสนุกสนานไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ซีรีส์อีสานนิทานก้อมตอนฟังไม่ได้สับ
เดี๋ยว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 เหลือพ่อใหญ่พากันไปไสนี่
ไปตลาดไปหาซื้อของ
โอ้ยดีเลยนี่คอยนี่ก็บอกได้นี่ว่าสิฝากซื้อเลขเก้าสองหาเด้อ
อ๋อเออเออเดี๋ยวซื้อมาให้
เออ เก้าสองหาวัตถุอีหลี ไปไปเฮา เดี๋ยวไปเตรียมตัวสลองยุสารา หมานหมานงวดนี่หมาน
รวยแล้วรวยแล้ว
รวยรวยรวย
ไอ้เหลือไอ้เหลือ ไปไสเนี่ย
อาจจะไปตลาดพาผู้ใหญ่เพิ่นไปซื้อของ
เออถ้าสั่นดีเลยอันฝากซื้อทอนมันนั่นเด้อ
อ๋อใจจ้า
ขับรถดีๆกันเด้อล่ะ
จ้า
เด่นได้เด่น ว่าเหลือมันสิมาตอนเดวะ
มามาถามมันจะเข้ากัน
พี่เหลือว้าย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เหลีย มาเร็วเร็วอยู่พี่
เร็วเร็วเร็วถ่าโดนเร็วเร็ว
มาถือบึ้งเก้าสองหา
เก้าสองขาจัง มาแล้วเพื่อนของที่สั่งเรียบร้อย
ปัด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 
กวนสีเอาของนี่
เออ
ขอจังมุกเลยบ่วะ
ง่ายสบายเดี๋ยวเลยให้ sample ให้เมือง yellow
สีเหลือง
mango
บากม่วง
อีโต้
ไม่
เอาสิดีกว่าคู่บาอาจารย์เล่นกัน
ลูกศิษย์ถามเบิ้ง พ่อบ่
พร้อม
บักเผา
coconut
บักเผาแก
โอน coconut
บักเผาอ่อน
ยัง coconut
บักเผาเผา
สัพพนกิจ coconut
อย่าไปเผาวัดใจวะ เอา
เอาไปสิวัดใจหมอหรือสิวัดใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เซ่ของที่ฝากซื้อ
นี่ เก้าสอง
อีหยังวะ
เก้าสองงานนี่มึงฝากกูซื้อดีๆแมน
โอ้ยเหลือไอ้เหลือพวกกูน่ะนะฝากซื้อเลขเก้าสองห้ามึงปากกูเด้อกูฝากซื้อเลขเก้าสองห้ามึงซื้อเก้าสองห้ามาหาคุณพ่อคุณแม่มึงตี
เอา บอแมนเก้าสองหนาบ่
โอ้ย สายถอดมันหน่อยอ่ะ
หงุดหงิด
ทอดมันมันทอดนี่แหละเอ้ย
มันโมเมน
ก็นี่แหละทอดมันมันทอดอีกอันเดียวกันนี่แหละ
มันโมเมนอันทอดมันอันที่มันเป็นกลมๆทอดมันปากไก่หันแหม่มันโมเมนแบบนี้
เอามันเป็นแบบนี้เป็นแบบไหนกัน
เจ้าหันบ่ฟังให้มันเข้าใจก่อนท่านบ่เข้าใจบ่รู้หยังคือบ่ถามเห็นบ่นี่ซื้อว่าผิดๆนี่หัน
ถ้าบ่เข้าใจคือถามนี่เหลือกูบอกก่อนเด้อเฮานี่สิฟังบ่ได้ซับเราจับไปกระเดียบมันบ่ได้ฟัง แล้วก็คิด แล้วก็พิจารณาแล้วค่อยซื้อที่สำคัญก็คือต้องมีสติเข้าใจบ่นี่
ดีนะนี่มันแค่เรื่องน้อยๆมันเป็นเรื่องใหญ่เอาไปเว้าอยู่ไสนี่ผิดไปกันใหญ่เลย
เออเออเออถ้าเกิด ขอโทษกันได้วะกูมีธุระ
เอา
กูจะไปซื้อของให้ข้าเจ้า
ฮะ จะไปยังก็
ไปซื้อของให้เขา
ไปซื้อของ
เออ
กูบอกแล้วว่าก่อนสิไปเฮ็ดอีหยังนี่ต้องมีหยัง
มีสัจจังสัจจัง
มีสติ
เฮ้ย
เราก็ต้องฟังให้ดีเดี๋ยวมันสิพิษแบบเธอนี่อีก
เอานี่มึงมีอย่างแนวขาดบ่เอาไปปะเอาโอ้ยมึงไปแปะฝาบ้านมึงคนไปเอาบ่ไปก็เด้อกัน
เออ แก้คัดได้บ่เนี่ย ฝากซื้อยังก่อน
ใครอยากกินอันทอดมันปลากาย
โอ้ย
อันนี้มันทอด
เหนื่อยก็ไปกันมันเหลือจะเถื่อเหลือส้มซื้อดีมัน
และนิทานก้อมของเราวันนี้ค่ะก็มีชื่อตอนว่าฟังไม่ได้ศัพท์ค่ะแหมสะท้อนจริงๆเลยนะคะเวลาจะฟังอะไรต้องจับใจความไม่ดีก่อนไม่งั้นเนี่ยเข้าใจผิดกันไปในหลายๆเรื่องเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตีความหมายอะไรเนี่ยเราต้องคิดต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนซะก่อนครับ
และเวลาความสนุกของรายการตามตำนานวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาพบกับปิงปองและพ่อรองได้ใหม่ค่ะทุกวันพุธทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการตามตำนานตอนต่อไปย้อนรอยพิธีกรรมโบราณพิธีโลชิงช้าที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์สยามกับตำนานเสาชิงช้าไทยโบราณสถานอันทรงคุณค่าและมีความสำคัญทางโบราณคดีของชาติ มาเรียนรู้และศึกษาความสำคัญทางโบราณคดีไปพร้อมๆกันในรายการตามตำนาน